ข่าวเด่นประจำวัน ควันหลงวันลอยกระทง วันลอยกระทงปีนี้คึกคักอีกเช่นเคย ด้านเด็กเก็บกระทงนั้นได้เงินอื้อสายตามเคย ทว่าผู้เข้าร่วมงานนั้นกลับพบว่าเธอทั้งสองนั้นกลับหายไปอย่างกระทันหันหลังเลิกงาน ทำให้ทีมงานนั้นรีบแจ้งหน่วยประดาน้ำตามหาโดยด่วน ข่าวอาชญากรรม ธนาคารเครือไกเซอร์ถูกปล้นกลางดึก ธนาคารในเครือไกเซอร์ถูกปล้นอีกเช่นเคยในคืนวันลอยกระทงคาดว่านางโจรนั้นฉวยโอกาสตอนช่วงที่พนักงานไปลอยกระทงในการปล้น ทางด้านทีมสอบสวนคาดว่าพวกเธอนั้นน่าจะลอบเข้ามาทางคลองด้านหลังของธนาคาร ข่าวต่างประเทศ ท่านประธานเชลิโนป่วยกระทันหัน ท่านเลขาธิการเลดวินเทอร์หรือน้องเชเกิดอาการกล่องเสียงอักเสบอย่างรุนแรง อาการคล้ายยูริโซโนเซอา สมาชิกสภาน้ำชาคนดัง ทางด้านทีมแพทย์ยังมั่นใจว่าน้องเชจะกลับมาใช้เสียงได้ตามปกติแน่ กระนั้นโดยอาการกล่องเสียงอักเสบก็อาจจะทำให้เสียงของน้องเชมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย